แทยัง BIGBANG จับมือจีมิน BTS ปล่อยเพลงใหม่ VIBE สิ้นสุดการรอคอยสำหรับซิงเกิลใหม่ล่าสุดค่ะวันที่ 13 มกราคม 2566 แทยังศิลปินบอยแบนด์ระดับตำนานอย่าง BIGBANG กลับมาพร้อมเพลงใหม่ VIBE โดยเป็นการปล่อยเพลงในรอบ 6 ปีของหนุ่มแทยัง หลังจากที่เขาย้ายมาอยู่ในค่าย The Black Label โดยเพลงนี้ค่ะได้โปรดิวเซอร์มือทองอย่าง Teddy Park มาช่วยกำกับการแต่งเพลงให้อีกด้วยค่ะ อีกหนึ่งความพิเศษเลยก็คือนี่เป็นครั้งแรกที่สมาชิกบอยแบนด์ระดับโลกทั้งเจ้าของเพลงอย่างแทยัง BIGBANG และจีมิน BTS ได้เข้ามาสร้างผลงานร่วมกันด้วยน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของทั้งแทยังและจีมิน ผสมผสานเข้ากับทักษะทางด้านการร้องการเต้น และประสบการณ์ที่สั่งสมมาอย่างยาวนานของทั้งคู่ทำให้เพลง VIBE ออกมาอย่างกลมกล่อมลงตัว รวมไปถึงเป็นเพลงที่มีความไพเราะฟังสบายสไตล์ R&B ค่ะเรียกได้ว่าถูกอกถูกใจแฟนคลับมากๆ ปล่อย MV มาเพียง 2 ชั่วโมง มียอดวิวทะลุ 1.7 ล้านวิวแล้ว อย่างไรก็ตามค่ะแฟนๆ สามารถไปติดตามเพลง VIBE ได้ที่ YouTube ช่อง The Black Label นะคะ